Murad โดน nerf แล้วอ่ามาดูกันดีกว่าว่าจะโดน nerf ตรงไหนนะจ๊ะ ในส่วนของ Murad นะคะ จะโดน nerf ที่ skill ติดตัวนะคะ เมื่อเก็บครบ สี่ stack นะคะ จะได้รับ buff เจาะเกราะนะคะ หกร้อยถึงสองร้อย หน่วยนะคะ และสามารถใช้ ulti ได้ แต่ว่าแบบใหม่เมื่อปรับแล้วนะคะ เมื่อเก็บ stack ครบนะคะ จะปลดล็อก ulti นะคะ ความสามารถที่ได้รับ buff เจาะเกราะนะคะ จะโดนลบออกไป แล้วก็การสะสมแต้มพลังนะคะ จะหายไปหลังจาก ห้า วินาทีนะคะ ปรับใหม่นะคะ การสะสมแต้มพลังนะคะ จะหายไปหลังจาก สาม วินาที มาดูกันในส่วน skill ที่ หนึ่ง นะคะเพิ่มความสามารถใหม่นะคะ การโจมตีนะคะ เป้าหมายนะคะ จะลดเกราะศัตรูลงนะคะ หกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ เป็น สอง stack ที่ไปกับกับนะคะ ในส่วนของการพุ่งครั้งที่ หนึ่ง นะคะ จะอยู่ถึง ห้า วินาทีปรับใหม่ การพุ่งครั้งที่ หนึ่ง นะคะ จะอยู่ได้แค่ สาม วินาที เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราพุ่งใช้ skill ที่หนึ่งนะต้องรีบใช้นะคะ แบบเดิมนะคะใช้ mana ยี่สิบถึงสามสิบ นะคะ ในการพุ่งครั้งที่ หนึ่ง หรือว่าครั้งที่ สอง ประมาณนั้น ปรับใหม่นะคะ การใช้ mana หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ การพุ่งที่ สอง นะคะ จะไม่ใช้ mana อ่ะถ้าพูดแบบนี้เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะพาไปดู อันดับแรกมาดูที่ mana นะคะ ฝั่งซ้ายเซิร์ฟไทยขวาเซิร์ฟ beta นะคะ จะเห็นได้เลยว่าเซิร์ฟ beta ใช้ mana เยอะกว่า และถัดมานะคะมาดูในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะคะ ว่าเซิร์ฟไทยจะสามารถไปไกลได้เท่าไหร่นะคะ ส่วนของเซิร์ฟ beta นะคะ หลังจากที่ปรับแล้วนะคะ skill ที่ หนึ่ง จะอยู่ได้จาก ห้า วินาทีนะคะ การพุ่งครั้งที่หนึ่งอ่ะหลังจากอยู่ ห้า วินาทีก็จะปรับลงมาเหลือ สาม วินาทีอ่ะมาดูที่เซิร์ฟ beta กันบ้างจะไปได้ไกลเท่าไหร่นะคะ อันนี้พี่หญิงก็คือไม่ได้ใส่ rune ไม่ได้ใส่อะไรหรือว่า item นะคะอ่ะเนี่ยของเซิร์ฟ beta นะคะ จะเห็นได้เลยว่าจะอยู่ได้แค่ถึงเท่านี้ ซึ่งมันต่างจากของเซิร์ฟไทยนะคะเนี่ยทุกคนเห็นจะเริ่มต้นจากจุดเดียวกันนะคะของเซิร์ฟไทยอ่ะจะไปได้ไกลกว่า เพราะว่าอันเดิมอ่ะมัน ห้า วินาที ส่วนเซิร์ฟที่ปรับแล้วน่ะสามวินาทีโอเคค่ะ การปรับ Murad คร่าวๆเดี๋ยวพี่หญิงจะมาสรุปให้ฟังเลยนะคะ จาก skill ติดตัวนะคะที่เจาะเกราะนะคะ เอามาไว้ที่ skill ที่หนึ่งนะคะ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีการเจาะเกราะเพิ่มเข้ามานะคะ การใช้ mana ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ การพุ่งครั้งที่หนึ่งนะคะไม่ใช่ระยะสิ ระยะเวลาน่ะเออ ก็จะลดลงจาก ห้า วิเหลือ สาม วิประมาณนี้ โอเคค่ะ การปรับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า